สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Business Unbox Podcast ครับ โดยผมสองพัสกรวิยวนะครับ กับรายการนี้ครับซึ่งเป็นรายการที่จะทำให้เราได้มาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจปรึกษากันนะครับ คุยแบบสบายๆ sharing ไอเดียกันนะครับ ซึ่งแบบเป็นรายการเบาๆสำหรับการฟังธุรกิจง่ายๆนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านมานะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับที่แบบว่าติดตามรายการของเราทั้งๆที่จะเป็นพอดแคสต์รายการใหม่อยู่เลยนะฮะบางคนบอกฟังเพลินมากเลยค่ะ ฟังได้ 3 นาทีหลับแล้วค่ะนะฮะขอบคุณมากนะคะที่ทำให้หลับสบาย <laughs> เอ๊ะรายการเราเป็นรายการกล่อมก่อนนอนนะฮะก็คือสามารถฟังได้นะครับก่อนนอนนะฮะเพื่อที่ว่า จะได้กลายเป็นอะไรที่แบบว่าหลอนเข้าไปในโซนประสาทครับ เอ๊ะหรือว่าเราควรจะเป็นเปลี่ยนรายการเป็นแบบว่า business on the bed อะไรเงี้ย <laughs> คือว่าฟังก่อนนอนเพราะเรามี Monday motivation ไปแล้วเนอะอันนั้นคือฟังตอนไปทำงานใช่ป่ะ อันนี้คือฟังก่อนนอนนั่นเองนะฮะ ก็คำถามนี้ครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆครับ คือ รู้ได้อย่างไรว่าธุรกิจของเราเนี่ยกำลังไปถูกทาง ใช่ครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าก็นั่นน่ะสิ เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าธุรกิจของเราไปถูกทางใช่ป่ะครับ ก็ในเมื่อคนทำธุรกิจทุกคนเนี่ยก็มีความเชื่อแหละว่าฉันเนี่ยกำลังไปถูกทาง แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เราไม่มีเข็มทิศนึกออกป่ะฮะ เราไม่มีเข็มทิศธุรกิจอ่ะที่แบบว่าอ๋อไปทางนี้ถูกแน่นอน เราไม่มีอะไรที่มันการันตีได้ขนาดนั้นว่าทางนี้ถูกต้องนู่นนี่นั่นถูกต้องใช่ป่ะงั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะเพราะบางทีเนี่ยเราทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราไป research มาคนนู้นเขาก็บอกว่าต้องมีตัววัดอันนี้มีตัววัดอันนั้นใช่ป่ะครับ หรือ หนักเข้าก็คือถ้าเกิดเป็นสายแบบว่าสายอารมณ์สาย feeling มากๆก็บอกว่าจงไปตามหัวใจ ใช้ gut feeling ของตัวเองในการแบบเดินหน้าไป และสุดท้ายเป็นไงโครมเรียบร้อย <laughs> เราไม่รู้ไง ซึ่งหลายครั้งเราก็ดูตามเคส success ของคนอื่น แล้วเราก็เอามาทำตาม ซึ่งปัญหาก็คือว่า success case ของคนนั้นมันอาจใช้ไม่ได้กับฉันก็มีนี่หว่า เสื้อที่เขาใส่แล้วมัน fit in กับคนอื่น มันไม่ได้หมายความว่าใส่แล้วมันจะพอดีตัวกับเรา ดังนั้นเราจึงจำเป็นครับที่ต้องหาว่าอะไรล่ะ ที่มันจะทำให้เรามั่นใจว่าเรามาถูกทางครับ ทีนี้ผมก็เลย มีลองทำการบ้านมาให้ฮะว่า ถ้าเราจะดูว่าธุรกิจของเราไปถูกทาง เราต้องดูอะไรดี มีดังนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ เรามาลองดูกันครับ ถ้าขับรถเนาะมันมีไมล์บอกเนาะว่าแบบว่าตอนนี้เรากำลังขับเร็วเกินไปไหมเอาใหม่3 2 1อันนี้เอาออกไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราขับรถเดินทางไปเนาะมันก็จะมีป้ายบอกว่าเรามาถูกทางมีหลักกิโลเมตรถูกป่ะครับ แต่ในเมื่อทำธุรกิจมันไม่มีเราจึงจำเป็นครับที่ต้องสร้างหลักกิโลเมตรของเราขึ้นมาเอง ทีนี้มันขึ้นอยู่กับโมเดลธุรกิจแล้วว่า หลักกิโลเมตรที่เราวัดเนี่ยมันวัดจากอะไรเรามาดูกันครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาใช้หลักอะไรในการวัดธุรกิจนะฮะ ประเภทแรกๆเลยนะครับก็คือวัดโดยการเอายอดขายหรือว่ารายได้ตรงนี้เอามาเป็นหลักกิโลเมตร อันนี้เนี่ยเวลาฟังดูมันก็ดูจะดีนี่หว่าเรามีรายได้ที่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วรายได้อย่างเดียวอาจจะไม่ใช่หลักกิโลเมตรที่ดีเสมอไป เพราะว่าธุรกิจการทำธุรกิจอะครับสุดท้ายจริงๆแล้วเราต้องการสิ่งที่เรียกว่ากำไรครับเราไม่ได้ต้องการแค่เงินครับเราไม่ได้ต้องการแค่ยอดขายครับเราต้องการกำไรนะฮะงั้นมันมีนะครับธุรกิจ400ล้านกำไร4ล้านกับธุรกิจแบบว่า40ล้านแต่ว่ากำไร6ล้าน7ล้านอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันมีธุรกิจที่แบบยอดไม่ต้องเยอะแต่กำไรเยอะกว่ากับธุรกิจที่ยอดขายเยอะแต่กำไรน้อยจังถามคุณผู้ฟังตรงนี้อยากได้อะไรครับยอดขายหรือกำไร ถ้าในกรณีที่เราไม่ต้องปั่นยอดขายมากๆเพื่อที่สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นมูลค่าธุรกิจที่ดูเติบโตเพื่อสุดท้ายเราเอาจะไปขายให้กับบริษัทที่ใหญ่กว่าเราเป็นธุรกิจเริ่มต้นที่เราต้องการที่จะมีรายได้มีกำไรจริงๆผมอยากให้ดูที่กำไรซะมากกว่านะ เพราะกำไรเนี่ยมันคือตัวชี้วัดได้จริงๆว่าเราเหลือเท่าไหร่ล่ะธุรกิจมันเติบโตไหมเวลาที่คนเนี่ยเขาจะถามว่าธุรกิจเติบโตไหมเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะวัดก่อนว่ายอดขายเติบโตเป็นเท่าไหร่ใครจะมานั่งตอบกำไรเพราะว่ามันมีผลครับมีผลต่ออะไรมีผลต่อสรรพากร <laughs> เขาก็จะรู้หมดสิว่าจริงๆเรากำไรเท่าไหร่ใช่ป่ะ ดังนั้นแต่ในขณะที่เราเป็นผู้ประกอบการเองเราต้องดูไงว่ายอดขายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ผมเคยติดกับดักนี้นะโอ้โห เดี๋ยวนี้ขายเป็นล้านนะแต่พอมาดูรายจ่ายรายจ่ายก็เป็นล้านแล้วเราเหลืออะไรคุณผู้ฟังนึกออกป่ะฮะงั้น เฮ้ยแปลว่าตัวแรกเนี่ยที่คนมักจะเอามาใช้เนี่ยยอดขายอย่าไปเชื่อนะฮะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆบางคนยอดขาย100 ล้านกำไรเท่าไหร่ล่ะเรามาวัดกันตรงนี้แต่ก็อย่าไปถามใครเขานะครับว่ากำไรฉันเหลือเท่าไหร่หรอกำไรเป็นยังไงหรอกำไรคุณเป็นยังไงอันนี้อาจจะไม่ใช่บทสนทนาที่เราคุยกันกับนักธุรกิจที่เราอาจจะไม่ได้สนิทใจหรือว่ารู้จักมักจีกันดีนะฮะแต่ถ้าเกิดสนิทกันแล้วสบายใจจะคุยก็อาจจะสามารถคุยได้งั้นหลักกิโลเมตรที่1นะครับที่เอามาใช้กันนั่นก็คือเรื่องของยอดขายอันนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับดูที่กำไรจะดีกว่านะครับ ต่อไปครับเราไปดูส่วนอันที่2กันและอันที่2มีไหมที่คนเข้าใจผิดกันเยอะๆดูจาก จำนวนลูกค้าครับ จำนวนลูกค้าทำไมถึงดูตรงนี้ล่ะอย่างที่บอกครับ บางทีเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเสมอไปโดยส่วนใหญ่ธุรกิจที่โดนหลอกตาอันนี้เนี่ยมักจะเป็นธุรกิจที่เห็นคนชัดๆเช่นธุรกิจร้านอาหารธุรกิจคาเฟ่แบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสครับที่จะโดนหลอกตาได้ง่ายถามว่าหลอกตายังไงล่ะ การที่มีคนเข้ามาเยอะไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื้อเยอะนะฮะ โดยเฉพาะธุรกิจคาเฟ่ที่แต่งภาพแต่งร้านสวยๆเนี่ย ผมไปสัมภาษณ์มาหลายคนเจอเคสนี้หลายครั้งนะฮะ มากัน 5-6 คนซื้อน้ำ1แก้ว ถ่ายรูปกันโอ้โหสนุกสนานเสร็จแล้วก็กลับไปเงินแทบไม่ได้เลย ดังนั้นการที่มีลูกค้าเยอะอย่างเดียว แต่เราไม่สามารถทำให้ลูกค้าเกิดกำลังการซื้อหรือไม่สามารถกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการซื้อภายในร้านค้าของเรา อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะถ้าเราทำได้แค่ว่าพาลูกค้ามาที่ร้านเรา แต่ทำให้เขามียอดซื้อยอดขายไม่ได้ อันนี้ก็มีปัญหาด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นอันนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกครับ ธุรกิจคาเฟ่ ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจที่เข้ามาแล้ว มีคนเยอะจัง แต่ทำไมขายดูน้อยจัง อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะนะฮะ โดยเฉพาะคาเฟ่เปิดใหม่ที่เป็นคาเฟ่เน้นถ่ายรูปพวกนี้เจอปัญหาเรื่องนี้กันหลายครั้ง จึงตอนหลังเนี่ย เขาก็มีต้องทำเป็น ticket ขึ้นมานะ ทำเป็นบังคับซื้อขั้นต่ำนะ ทำเป็นอะไรก็ตาม พวกนี้มีนะฮะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นหลักกิโลเมตรที่เอาไว้หลอกตาเราเหมือนกัน ดังนั้นอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องไปดูที่ยอดขาย แต่ยอดขายก็ไม่พอ ก็ต้องไปดูที่กำไรนะครับ เราก็จะรู้ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่านะครับอันต่อไปครับที่เรามักจะเอามาใช้กันนะครับ แต่ว่าเฮ้ยมันดูดีๆนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันใช้วัดได้จริงๆใช่ไหมนะครับ ก็คือเรื่องของการเติมสต็อกสินค้านะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นในธุรกิจออนไลน์นะฮะ เติมสต็อก ล็อตที่1โอ้โหเติบโต ล็อตที่2โอ้โหเติบโต ล็อตที่3ยิ่งเติบโต เป็นไงฮะ ก็ถมเงินเข้าไปเรื่อยๆ ถมเงินเข้าไปเรื่อยๆ ถมเงินเข้าไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไอ้ที่ถมเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่ความต้องการจริงๆนะฮะ หลายครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นกับธุรกิจตัวแทน ธุรกิจที่มีความต้องการสั่งของเยอะๆนะครับ ในวันที่สินค้านั้นมันเป็นเทรนด์หรือว่ามันเป็นกระแส แต่พอวันที่มันไม่มีกระแสเนี่ยกลายเป็นว่าเทของทิ้งซะอย่างนั้นน่ะ ไอ้นี่ก็เจอหลายเคสเหมือนกัน หลายคนเอามามองว่าโอ้โหธุรกิจกำลังถูกเติบโตเนี่ยมาแล้วถูกทางแน่นอน ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ บางทีมันเป็น demand เทียมที่มันเกิดขึ้น เราจึงต้องดูจริงๆว่าตลาดมีความต้องการขนาดนั้นหรือเปล่า เฮ้ยเคยสั่งแค่นี้รอบนี้มาสั่งโอ้โหล็อตใหญ่ขึ้นกว่าเดิม3เท่า อันนี้ต้องอย่าเพิ่งดีใจนะครับ อันเนี้ยต้องระวังตัวนะครับ แล้วเราควรจะปล่อยสินค้าหรือสต็อกสินค้าเนี่ยตามปริมาณตามความเหมาะสมที่มันดูเป็นไปได้ บางทีเราก็อาจจะโดนตลาดหลอกก็เป็นไปได้ ซึ่งจุดนี้เข้าใจว่าหลายคนทำใจได้ยาก เพราะหลายคนก็จะมองว่าโอ้โห จังหวะเนี้ยเงินกองอยู่ตรงหน้าจะไม่ให้คว้าได้ยังไง มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เอาให้เต็ม ใช่ป่ะ แต่สุดท้ายจังหวะโดนเทเนี่ย โอ้โห เจ็บหนักติดลบกันได้เลย ดังนั้นเนี่ย ประเด็นคือเวลาเราทำกำไรครับ กำไรขอให้กำไรก็ยังดี อย่าเอาความโลภเข้ามาแทรก อย่าให้ภาพลวงตาของตลาดมันมาหลอกเรา พอตรงนั้นเนี่ย จากแทนที่จะกำไรกลายเป็นขาดทุนมันยิ่งไม่คุ้มกันไปใหญ่งั้นเราต้องดูบนความ safe ครับ dashboard นี้เนี่ยเราก็จำเป็นต้องคิดให้ดีว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันใช่ใช่ไหมเวลาเราดูแล้วเขาสั่งออเดอร์มาเยอะขนาดนี้มันใช่ใช่ไหมดูแล้วมันตอบโจทย์ใช่ใช่ไหม ถ้ามันดูน่ากลัวน่าเป็นห่วง อย่าปล่อยให้ยอดออเดอร์ที่มันเยอะเกินความจำเป็นหรือเยอะเกินกว่าปกติมาหลอกเราว่าเรากำลังสินค้าดีกำลังสินค้าขายดีแล้วก็ยิ่งสั่งเยอะ หรือบางอันครับไม่ได้เกิดขึ้นกับของระบบตัวแทนบางอันเนี่ยอย่างผมเคยทำเนี่ยธุรกิจเนี่ยก็เป็นฟินซีเนาะเป็นสินค้าอาหารที่เป็นประเภทแบบซีฟู้ดอย่างเงี้ยครับซีฟู้ดอบแห้งใส่ซองขายอย่างเงี้ยเราก็ขายยอดแค่ประมาณนี้นี่นาวันหนึ่งมีห้างเจ้าใหญ่มาสั่งเราเราก็โอ้โหดีใจใช่ป่ะสั่งกันเยอะแต่ดีนะที่เราเคยมีประสบการณ์แล้วว่าเขาอาจจะสั่งแค่ล็อตเดียวไหมเขาอาจจะสั่งไปลองไหมล็อตแรกมันอาจจะดูล็อตใหญ่ก่อนล็อตต่อไปมันอาจจะไม่ได้ขายดีขนาดนั้นไหมล็อตแรกมันเติมสาขาทั่วประเทศมันก็เลยดูเยอะหรือเปล่าใช่ป่ะเราก็เบรกเอาไว้แต่เราก็เคยครับเราเคยไม่เบรกครับหุยถ้าห้างมาซื้อกับเราแล้วแปลว่าเราต้องสต็อกของเพิ่มไม่งั้นเนี่ยเราจะส่งของไม่ทันเดี๋ยวจะโดนค่าปรับนะเอามาเลยแล้วเป็นไง ก็กองดองเต็มบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยจำนวนออเดอร์ที่สั่งเข้ามาเยอะๆก็อาจจะเป็นตัวสับขาหลอกเราได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะมาถูกทิศเราจะมาถูกทางนะครับ ตัวต่อมาที่เป็นตัวกิโลเมตรหลอกอีกก็เช่นกันคืออะไรครับคือ เรื่องของ ระยะเวลาในการทำธุรกิจครับว่าฉันทำธุรกิจมาแล้วหลายปีแล้วทำมานานแล้วฉันเป็นมืออาชีพแล้วตลาดให้การยอมรับแล้วมาถูกทางแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้การันตีว่าธุรกิจเรามาถูกทางบางครั้งเพราะเราเลี้ยวผิดทางเนี่ยแหละมันเลยโตมาได้แค่นี้มันเทียบไม่ได้ครับกับจำนวนปีที่มันเกิดขึ้นครับแต่มันต้องเทียบกับจำนวนปีและการเติบโตที่มันเติบโตขึ้นด้วยทั้งเติบโตทั้งยอดขายและเติบโตของกำไรบางธุรกิจทำมา10ปี15ปีเข้าปีที่20แต่เอ๊ะทำไมยอดมันไม่ไปต่อแล้วบางทีมันก็อาจจะถึงทางตันที่เราต้องหาทางแยกทางร่วมใหม่ในการเดินทางด้วยเหมือนกันดังนั้นตัวเลขว่าทำมาแล้วหลายปีก็อาจจะเป็นทางหลอกเหมือนกันไม่สามารถเอามาวัดผลได้เฮ้ยพูดมาตั้ง3อัน4อัน5อันแล้วแล้วอันไหนล่ะเป็นตัวที่วัดว่าเรากำลังมาถูกทางผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ไม่มีหรอกครับคำว่ามาถูกทางขนาดทางที่ขับมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนทางเราไปเจอทางที่ดีกว่ามันก็เปลี่ยนทางได้ครับ บางธุรกิจเริ่มต้นมาตั้งใจอยากจะขายเล็กๆแต่พอไปเจอโอกาสฉันลองเป็นแบบนี้ดีกว่ามันใหญ่ขึ้นพอมันใหญ่เสร็จไปเจอการเป็นแพลตฟอร์มเฮ้ยฉันไปแพลตฟอร์มดีกว่ามันก็เติบโตได้มากขึ้นผมบอกเลยว่ามันมีหลากหลายวิธีการการเติบโตมันเปลี่ยนแปลงไปตามประสบการณ์การทำธุรกิจเนี่ยผมมองว่ามันคือการเดินทางอย่างหนึ่งครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินทางทำธุรกิจแล้วครับมันไม่รู้หรอกครับว่าเราจะไปทางไหนต่อเรามีเป้าใหญ่ๆของเราว่าเราอยากจะเติบโตขึ้นจริงเรามีเปอร์เซ็นต์ที่เราอยากจะเติบโตขึ้นจริงแต่มันอาจจะไม่ได้มาวัดว่าเราไปถูกทางทางเดียวตลอดเราจะเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆเมื่อเราเจอทางใหม่และโอกาสใหม่ๆครับแต่สิ่งที่อยากฝากเอาไว้ให้คอยเช็คเอาไว้ก็คือตัวที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตลอดอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาหลอกเราได้ครับเราต้องคอยหมั่นเช็คครับ 1. เราทำธุรกิจออกมาแล้วเนี่ยลองเช็คดูซิ เฮ้ยลูกค้าเข้ามาหรือเปล่า ลูกค้าให้การตอบรับดีหรือเปล่านำเสนอแล้วลูกค้าเข้ามาคุยกับเราหรือเปล่าเฮ้ยถ้าลูกค้าไม่ค่อยเข้ามาลูกค้าไม่ค่อยคุยสินค้าเรามีปัญหากลับมาเช็คที่สินค้าก่อน 2. นำเสนอไปแล้วลูกค้าไม่ค่อยซื้อเลยอ่ะทำไมนำเสนอแล้วลูกค้าไม่ซื้อเฮ้ยกลับมาดูที่ราคากันหน่อยกลับมาดูหน่อยว่าสินค้าเรามีปัญหาอะไรที่มันไม่ตรงโจทย์หรือเปล่าเราจะได้เช็คกันหน่อย 3. ลูกค้าก็เยอะนะแต่ทำไมยอดเงินไม่เยอะมาดูหน่อยของที่ขายเนี่ยของมันถูกไปหรือเปล่าของมันเล็กไปหรือเปล่าหรือลูกค้าแค่ทักเยอะคุยเยอะแต่มันไม่ได้ขายมันเป็นยังไง 4. ขายไปตั้งเยอะแล้วเฮ้ยทำไมมันไม่มีเงินไปดูหน่อยกำไรมันเท่าไหร่หรอมันเหลือกำไรเยอะหรือเปล่ามันทำถูกต้องหรือเปล่าบัญชีทำการเงินถูกต้องหรือเปล่า 5. ทำมาตั้งหลายปีแล้วมันโตไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเฮ้ยไปดูหน่อยว่าแผนเติบโตของเราอ่ะมันมีวิธีการอื่นที่มันเติบโตได้ไหมมันจะทำยังไงได้บ้าง งั้นสำหรับผมเนี่ยเวลาเช็คว่าเรามาถูกทางไหมมันไม่ใช่แค่ทางใดทางหนึ่งหรือเช็คสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันคือการตรวจสอบอยู่หลายๆอย่างเนาะตรวจสอบทุกอย่างว่ามันโอเคไหมมันเป็นยังไงบ้างเหมือนตรวจรถเนาะตรวจคุณภาพยานพาหนะเนาะช่วงล่างช่วงนี้เราเป็นยังไงวะน้ำมันเครื่องเป็นยังไงแอร์เป็นยังไงยางเป็นยังไงล้อเป็นยังไงมีหลายสิ่งมีหลายอย่างที่เราต้องตรวจครับและในหลายๆ ครั้งกับการเดินทางในการทำธุรกิจกับถนนที่ชื่อว่าธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่รู้หรอกครับถนนเส้นนี้จะพาคุณไปได้ขนาดไหนแต่ขอให้คุณฝันให้ใหญ่คิดให้ไกลว่าคุณจะไปได้อย่างที่คุณตั้งใจไว้สุดท้ายถนนเส้นนี้จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จแน่นอนครับและนี่คือ Business Unbox Podcast รายการคุยธุรกิจแบบสบายๆเบาๆที่ผมสองภาสกรเอามาฝากทุกคนครับในทุกวันพุธ 2 ทุ่มตรงฟังแบบนี้ฟังบนเตียงก่อนนอนแล้วพรุ่งนี้ไปลุยงานกันครับ